สำหรับนาฬิกา G-Shock รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับมีการพัฒนาประสิทธิภาพขึ้นหลายด้านมากๆ ยกตัวอย่างเช่นระบบพลังงาน รุ่นนี้สามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่ารุ่นเก่าถึง 55.7% และนอกจากนี้นะครับตัวเรือนยังบางมากขึ้นและมีความเบามากขึ้นนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับมาพบกับนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง GST-B400AD-1A4DR รหัสโมดูลเครื่องคือ 5657 นาฬิการุ่นใหม่นี้นะครับเป็นนาฬิการุ่นที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมปี 2021 ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปพูดถึงการพัฒนาประสิทธิภาพของนาฬิกาผมอยากให้เพื่อนๆนะครับได้ชมความสวยงามโดยรอบของนาฬิกาก่อนเอาละมาชมกันแบบใกล้ๆครับ นี่ครับ จุดที่ผมชอบเลยนะของนาฬิกาตัวนี้นะพูดถึงความสวยงามก่อนนะครับผมชอบหน้าปัดทั้งหมดของนาฬิกาหน้าปัดรุ่นนี้นะครับจะมีการใช้สีแดงแล้วก็สีดำทำให้ดูเคร่งขรึมดูดุดันแล้วก็ดูสวยงามนอกจากนี้หน้าปัดด้านในถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆมันจะสะท้อนแสงออกมานะครับได้ทั้งสีดำแล้วก็สีแดงนี่ครับ ในส่วนของ marker เองนะครับก็จะเป็น marker สีแดงเช่นกัน marker คือดัชนีบอกเวลานะครับ รุ่นนี้จะแสดงเวลาเป็นแบบ2ระบบคือระบบเข็มแล้วก็ในส่วนของระบบดิจิตอล ด้านข้างจุดที่ผมชอบเลยนะด้านข้างครับ เมื่อดูด้านข้างของนาฬิกาเนี่ยพบว่ามันจะเป็นเหลี่ยมสันที่ดูคมดูสวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆรุ่นนี้ยังมีการใช้น็อตนะครับแล้วก็สกรูเนี่ยยึดติดเอาไว้ด้วยมันก็ได้อารมณ์ที่ดูบึกบึนแข็งแรง ในส่วนของด้านหน้าครับในส่วนของกรอบทั้งหมดด้านบนจะเป็นการเคลือบ IP นะครับทำให้เวลาที่มันโดนแสงเนี่ยมันจะสะท้อนออกมาเป็นหลายๆสีเห็นไหมนี่ครับ ได้ทั้งสีดำ แล้วก็สีเทา เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในแต่ละรายละเอียดนะครับในส่วนของสายนี่คือสายของเขาสายจะเป็น stainless steel ทั้งหมดนะครับ นี่คือภาพรวมของนาฬิกาตัวนี้เอาละเรามาเจาะกันแต่ละรายละเอียดกันดีกว่าว่านาฬิการุ่นนี้มีจุดเด่นแล้วก็มีจุดที่พัฒนาจากเดิมอย่างไรบ้างนะครับขอเริ่มจากในส่วนของด้านในเลยคือจุดเด่นของเขาอย่างที่เล่าให้ฟังครับด้านในเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของสีที่เป็นสีแดงแล้วก็สีดำเวลาสะท้อนแสง ในส่วนของด้านในตรงนี้นะครับจะเป็นแผงรับพลังงานโซล่าทั้งหมดเลยนะครับหรือรับพลังงานแสงนาฬิการุ่นนี้สามารถเก็บรวบรวมแสงต่างๆรอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นแสงไฟหรือแสงอาทิตย์นะครับเก็บไว้เป็นพลังงานไฟฟ้าและเอาไว้ชาร์จในแบตเตอรี่ได้นะครับทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนแบตบ่อยๆใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานถึง 5-6 ปีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเห็นชัดไหมผมขอโฟกัสดีกว่าโฟกัสจะชัดนะครับ ชัดเจนมากขึ้นแล้ว และรุ่นนี้นะครับพอชาร์จพลังงานแสงเข้าไปเนี่ยมีการพัฒนาในส่วนของเครื่องใหม่นะครับทำให้เครื่องตัวนี้ประหยัดพลังงานกว่ารุ่นเก่านะครับได้มากถึง 55.7% ดีกว่ารุ่นเก่าอย่างมากครับถ้าเป็นรุ่นเก่าอย่าง GST B100 เนี่ยจะพบว่าเวลาใช้ไปสักพักหน้าจอด้านล่างก็จะดับใช่ไหมฮะจะต้องรับการชาร์จพลังงานแสงบ่อยๆแต่รุ่นนี้ไม่ต้องรับการชาร์จพลังงานแสงบ่อยๆนะครับเป็นการยืดระยะเวลานั่นเองขอพูดว่าเป็นการยืดระยะเวลาการชาร์จพลังงานดีกว่านะครับเพื่อได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับและในส่วนของด้านข้างตรงซ้ายมือตรงนี้ พวกตระกูล GST เนี่ยจะใช้ตระกูลของใบพัดตรงนี้นะครับเป็นซีรีส์ของใบพัดเลยใบพัดตรงนี้จะมีหน้าที่ในการบอกระดับพลังงาน H คือ High คือสูงนั่นเองนะครับพลังงานสูง L คือ low พลังงานต่ำและนอกจากการบอกพลังงานแล้วนะครับยังบอกในส่วนของฟังก์ชันต่างๆอีกด้วยเพื่อสังเกตสีแดงตรงนี้นะครับผมก็กดปุ่มให้เพื่อนไม่ได้ดู กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้ ใบพัดก็จะหมุนไปในส่วนของ WT WT คือ World Time นาฬิการุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึง 38 โซนเวลาครับ ก็จะเลื่อนมาในส่วนของ ST ST คือ Stopwatch สามารถจับเวลาได้1ต่อ100วินาที Timer สามารถนับเวลาถอยหลังได้ มีระบบของ Alarm สามารถตั้งปลุกได้มากถึง 5 ครั้งต่อวัน และสามารถตั้งเตือนรายชั่วโมงได้นี่ครับใบพัดก็จะทำงานแบบนี้นะครับเพื่อจะได้เข้าใจนะครับต่อมาในส่วนอื่นกันบ้างนะครับระบบไฟรุ่นนี้ใช้ไฟแบบใหม่นะครับจะเป็นไฟแบบ High Brightness LED นะครับผมลองกดดูแล้วเพื่อนๆกดให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่านี่ครับไฟมันจะเป็นแบบนี้ และพอป้องมือนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วพอปิดไฟเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้นาฬิการุ่น GST B100 นะจะพบว่าไฟตัวนี้มันสว่างขึ้นแต่ต้องบอกเลยว่าสว่างขึ้นไม่มากกว่ารุ่นเดิมอันนี้ความคิดเห็นของผมนะถึงมันจะขึ้นว่า High Brightness นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันก็สว่างขึ้นจากรุ่นเดิมนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีของนาฬิกา G-Shock ต่อมานะครับพูดถึงไฟไปแล้วพูดถึงระบบต่างๆไปแล้วพูดถึงในส่วนของตัวเครื่องบ้างรุ่นนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาแบบ Carbon Core Guard Structure มีการใช้คาร์บอนนะครับหุ้มตัวเครื่องเอาไว้คาร์บอนเนี่ยจุดเด่นคือทนการแตกหักนะครับแล้วก็เบากว่า คาร์บอนนะครับทำให้นาฬิกาตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเบามากขึ้นกว่ารุ่นเดิมเยอะมากๆนะครับถ้าเป็นนาฬิการุ่น GST B100 นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 195 กรัมแต่ถ้ารุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง GST B400 นะครับจะมีน้ำหนักอยู่เพียงแค่นะครับประมาณ 160 กรัมเท่านั้นเองนะครับต่างกันถึง 25-30 กรัมเลยทีเดียวตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยพี่ 25-30 กรัมเนี่ยมันดูเยอะมากเหรอหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ผมค้นข้อมูลมาแล้วนะให้เพื่อนๆนึกถึง โจ๊ก ยี่ห้อมาม่าครับที่เป็นซองน้ำหนักมันจะประมาณเดียวกันเลยคือ 25-30 กรัมเพื่อนๆลองไปยกในเซเว่นดูนะครับจะพบว่าอ๋อมันหนักกว่ามันเบากว่าเยอะมากๆเลยนะครับนี่คือจุดเด่นของนาฬิกาตัวนี้และนอกจากนี้นะครับพอเป็นการใช้โครงสร้างแบบใหม่ที่เบาขึ้นนะครับทำให้ปุ่มมีการพัฒนามากขึ้นนะครับปุ่มเนี่ยถ้าสังเกตปุ่มดีๆ ปุ่มนะครับจะมีขอบเนี่ยที่บางขึ้นแล้วก็เวลากดเนี่ยกดได้ง่ายขึ้น จากการที่ผมกดลงไปนะผมรู้สึกว่ามันกดได้ง่ายขึ้นกว่ารุ่นเดิมจริงๆครับนี่ครับกดได้ดูเลยนะครับ ให้ดูปุ่มแล้วก็จะมาพูดถึงขอบข้างกันบ้างเมื่อกี้พูดถึง Carbon Core Guard Structure ใช่ไหมรุ่นนี้เนี่ยจะบางกว่ารุ่นเก่าถ้าเป็น GST B100 ครับความหนาของเขาเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ 14.1 มิลแต่ถ้าเป็น GST B400 รุ่นนี้นะตัว400 รุ่นนี้นะครับจะมีความหนาของกรอบเนี่ยอยู่ที่ 12.9 มิลเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าบางกว่าถึง 1.2 มิลเลยทีเดียวตรงนี้มันตอบโจทย์ผมนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ใส่นาฬิกาเล่นเซิร์ฟสเก็ตครับเวลาที่ใส่นาฬิกาเรือโลหะไปเล่นเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับมันดูเทอะทะมันดูหนักข้อมือเวลาเราจะเลี้ยวเราจะอะไรรู้สึกว่าเอ้ย มันไม่ค่อยสบายตัวแต่พอเป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะครับทั้งเบากว่าแล้วก็บางกว่าเนี่ยมันรู้สึกสบายตัวขึ้นมานิดนึงแต่ผมก็รู้สึกว่ามันโอเคกว่ารุ่นเก่าผมบอกตรงเลยมันโอเคกว่ารุ่นเก่านะครับผมรู้สึกเลยนะครับโอเคคราวนี้มาดูในส่วนของสายด้านหลังบ้างสายด้านหลังตัวนี้ก็เป็นการพัฒนาใหม่ของ G-Shock เช่นกันให้ดูที่สาย สายด้านหลังตรงนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนสายเนี่ยเราสามารถใช้นิ้วกดได้ละ เมื่อก่อนถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหลายๆรุ่นเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้ไขควงกดลงไป เพื่อที่จะเปลี่ยนสาย แล้วบางทีเนี่ยกดพลาดไปโดนตัวเรือน โอ้โห เป็นเรื่องเลย แต่รุ่นนี้นะครับใช้นิ้วกดได้แล้วนะครับทำให้เปลี่ยนสายได้ง่ายขึ้น ตรงนี้ มันตอบโจทย์คนที่ชอบเปลี่ยนนาฬิกาเปลี่ยนสายนาฬิกาบ่อยๆผมว่ามันตอบโจทย์นะ มันทำให้เราไม่เบื่อนั่นเองนะครับ นี่คือจุดเด่น ต่อมาให้ดูฝาหลังกันบ้าง ฝาหลังก็จะมีในส่วนของ ข้อมูลสำคัญต่างๆยกตัวอย่างเช่นด้านบนสุดครับ Casio แล้วก็ข้างล่างฮะ Torch Solar คือการใช้พลังงานแสง Water Resistant 20 บาร์คือสามารถกันน้ำได้มากถึง 200 เมตรด้วยกันนะครับ Japan Movement ใช้เครื่องจากประเทศญี่ปุ่น และด้านล่างครับ Case in China เพื่อนๆเห็นชัดไหมนี่ Case in China นาฬิการุ่นนี้นะครับประกอบในประเทศจีน ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ประกอบในจีนหมดแล้วนะครับ แม้แต่ iPhone ก็ประกอบในจีนเช่นกัน ตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับว่า Case in China จะเป็นของปลอมนะ บอกไม่ปลอมครับ บอกเลยว่าไม่ปลอมนะครับ โอเค นี่คือสินค้าจากบริษัท CMG นะครับ นี่คือตัวเรือนด้านหลังของเขา นี่ครับ สวยเลยนะครับ เอาเรามาดูด้านหน้ากันต่อ ถามว่านาฬิกาตัวนี้มีจุดด้อยไหมในความคิดเห็นของผมนะ มีครับ มีจุดด้อย จุดด้อยหนึ่งคือจากการที่ผมทดลองเล่นนาฬิกาตัวนี้นะ จากการทดลองเล่นนะครับ พบว่านาฬิกาตัวนี้ไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติด บอกเลยโอ้ยมันด้อยมาก มันน่าเสียดายมาก ลองเล่นอยู่หลายรอบแล้ว ผมคิดว่ามันไม่มีแน่นอน อันนี้บอกเลยไม่มีแน่นอนนะครับ แบบ ถ้ามันมีระบบพลิกข้อมือไฟติดอีกนะ มันคงเจ๋งมากกว่านี้ในความคิดเห็นของผมนะครับ แล้วผมก็อ่านบนหน้าปัดแล้วว่าไม่มีคำว่า L L T หรือ L E อะไรเลยกดได้ดูอีกรอบดีกว่า นะครับ เพื่อความชัวร์เพื่อไปดูพร้อมกันนะ คือผมลองเล่นแล้วแหละ ผมรู้สึกเอ้ย มันไม่มีนะ แล้วในคู่มือของ G-Shock เนี่ยมันก็ไม่มีบอกนะครับว่าระบบ Auto Light มันไม่มีบอกเลย น่าเสียดายมากนะครับ 1 2 3 4 5 ไม่มี 1 2 3 4 5อ๋อพอกดปุ่มแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดู กดปุ่มขวาบนค้างไว้ปุ่มซ้ายล่าง มันจะเข้าสู่ระบบการเลื่อนเข็มไหมรุ่นนี้สามารถเลื่อนเข็มได้ และอย่างที่บอกครับว่ากดดูละไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติด ถ้ามีระบบพลิกข้อมือไฟติดนะ ผมว่ามันน่าจะครบเครื่องมากกว่านี้นะครับ แต่ถามว่าใส่แล้วโอเคไหมใส่ดูเลยดีกว่า ใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ใส่แล้วมันก็ดูเท่นี่นะ แล้วมันก็ดูแบบ ดูสปอร์ตอะผมชอบ อันนี้ผมบอกเลยผมชอบนะครับ ใส่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วมันเบามากนะครับ เอาแล้วกลับมาดูที่นาฬิกา เกือบลืมฟังก์ชันสำคัญอีกฟังก์ชันหนึ่งไปแล้ว รุ่นนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ มันสะดวกยังไงล่ะ ข้อที่ 1 คือนะครับ มันสะดวกในการตั้งค่า ข้อที่ 2 คือมันได้เวลาที่แม่นยำ นาฬิกานะครับจะทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยทุกๆ 3-4 ชั่วโมงทำให้นาฬิกานะครับตัวเลขของนาฬิกาดิจิตอลด้านล่างเนี่ยแม่นยำ เพราะนาฬิกาเนี่ยจะเป็นเวลาเดียวกับโทรศัพท์มือถือ อันนี้แม่นยำมาก อันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบ และจุดหนึ่งที่ผมชอบจุดสุดท้ายนะครับคือพอเรากดปุ่มขวาล่างตัวนี้ค้างไว้แล้วเราประมาณ 5-6 วินาทีนะครับจนขึ้นคำว่า Phone Finder นะครับ นาฬิการุ่นนี้จะสามารถที่จะค้นหาโทรศัพท์มือถือของเราได้ กดค้างไว้ 5-6 วิครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย มือถือของเราก็จะส่งเสียงขึ้นมานะครับ ตรงนี้ตอบโจทย์คนขี้ลืมอย่างผมมากๆ เป็นจุดที่ผมชอบมากๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของราคากันบ้าง เอาละมาดูในราคากัน นาฬิการุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคม นาฬิกาเรือนนี้ราคาปกติจะอยู่ที่ 17,000 บาท แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 10,500 บาทจนถึง 12,500 บาทเท่านั้นเองเรียกได้ว่าลดลงมาตั้ง 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าคุ้มมากๆและใกล้ๆนี้นะครับมันจะมี9เดือน9 10 เดือน 10 เพื่อนๆลองดูครับอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้ตามโปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับโอเคก็สรุปสุดท้ายแล้วกันว่ารุ่นนี้มีอะไรที่มันเจ๋งกว่ารุ่นเดิมบ้างแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นกว่ารุ่นเดิมบ้างอย่างแรกเลยอย่างที่1นะครับประหยัดพลังงานได้มากกว่ารุ่นเดิม 55.7% อย่างที่2ครับตัวเรือนที่เบาขึ้นถึง30 กรัมนะครับเพราะตัวนี้มันเบาเป็นแค่160 กรัมตัวเรือนที่บางขึ้นครับนาฬิการุ่นนี้มีการลดชิ้นส่วนทำให้ชิ้นส่วนนะครับมีความซับซ้อนที่น้อยลงทำให้บางกว่ารุ่นเดิมอย่าง GST-B100 เนี่ยบางกว่าถึง 1.2 มิลเลยทีเดียวและนาฬิการุ่นนี้ยังเป็นระบบพลังงานแสงอาทิตย์สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้และนี่คือจุดเด่นของนาฬิการุ่น GST-B400AD ครับโอเควันนี้ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเจอกันคลิปต่อไปครับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ